แค่ของเราเองทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกร้อย ตันต่อปี คือสเปคเราสามารถทำได้ทุกสเปค
คนจะมาทักเราตลอด โอ้ยปลูกเยอะขนาดนี้สมัยนี้ใครเขากินหมากกัน ไม่ใช่แล้ว เราบอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะ
ทุกคนมีความโลภเหมือนกันหมด ผมก็มี ถ้าผมเอาเปรียบได้ไหมผมคิดว่าผมทำได้นะ แต่ผมไม่ทำ ผมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการแบบนั้นในการหาประโยชน์จากคนอื่น ผมจะจัดสรรประโยชน์ตรงนั้นยังไง ให้คนอื่นได้ผลประโยชน์ไปพร้อมกับผม
ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ทีมงาน AWAKE Media ไทยคำจีนคำ ลงพื้นที่จังหวัดเลย เพื่อรับแรงบันดาลใจจากครอบครัวนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นด้วยการเกษตรวิถีแหวกแนวนำหมาก พืชชื่อคุ้นติดหูคนไทยมานาน ซึ่งเดิมทีชอบอากาศที่มีความชื้นสูง มาปลูกในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน พวกเขาทำได้อย่างไร คิดจะทำอะไร เชิญติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
จังหวัดเลยครับ อำเภอเอราวัณ อยู่ระหว่างหมู่บ้านวังเรากับหมู่บ้านทรัพย์เจริญ เป็นที่ที่คุณพ่อคุณแม่ผมซื้อไว้ตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือครับ แล้วผมก็เอามาทำยาง จนวันหนึ่งยางมันตกต่ำมากจน มันไม่คุ้มกับเงินที่ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีคิดบอกว่าให้ทำอะไรดีที่เราสามารถสร้างรายได้ที่มันมากขึ้นกว่ายางมากขึ้นเยอะ ตอนแรกผมไม่ได้อยากทำหมากนะครับ แต่ว่าเดินพ่อตากับแม่ยายผมก็ทำการค้าผลไม้มืออาชีพเลยอ่ะ ผมก็เลยคุยกับเขาเริ่มศึกษาเขา เขาบอกแนะนำให้ผมลองทำหมากดู ซึ่งหมากเนี่ยต้นทุนมันต่ำ
ชื่อสวนหมาก PJ ชื่อมาจากลูกชายกับลูกสาวค่ะ ชื่อน้องพอกับน้องจูน เราวางแผนว่าจะทำธุรกิจเนี้ยให้เขาสำหรับอนาคตจนที่เขาโตมันสามารถเลี้ยงเขาได้ เพราะว่าการปลูกหมากเป็นพืชเศรษฐกิจ เป็นพืชที่อายุยืน เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยได้ตั้งแต่ปีที่ห้าจนถึงปีที่สามสิบเลย
ลงทุนทำอะไรสักอย่าง แน่นอนว่าทุกคนย่อมหวังจะได้เห็นผลกำไร แต่สำหรับคนเมืองที่เติบโตท่ามกลางป่าคอนกรีต ในความรู้สึกบางครั้ง เทือกสวนไร่นาก็มีสภาพไม่ต่างไปจากป่ารกทึบ ที่ทุกอย่างดูคลุมเครือ ความรู้ชั้นสูงที่เรียนผ่านหน้าหนังสือ อาจจะใช้การอะไรไม่ได้เลย หากเราไม่รู้จักประยุกต์คิดและปรับใช้ ที่สำคัญคือต้องใส่ใจไปกับมันครับ
ผมเรียนจบปริญญาตรีสถิติที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็จบปริญญาโทที่ เอ แบค แล้วก็ที่อังกฤษ อาชีพหลักจริงๆผมเป็นนักลงทุนฮะ ผมลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกครับ จริงๆอันนี้ก็มันเหมือนจะเป็นอาชีพรองด้วยซ้ำสำหรับผม แต่ว่าพอผมเริ่มทำไปเรื่อยๆ ความรู้สึกที่มันเริ่มผูกพัน เนื่องจากว่าถ้าผมไม่อยู่กรุงเทพผมก็จะมาอยู่ที่นี่ซะส่วนใหญ่ เนื่องจากผมเข้าใจกลไกการทำงานของตลาดผลไม้ค่อนข้างดีเพราะพ่อตากับแม่ยายผมอยู่ในธุรกิจนี้ครับปัญหามันไม่อยู่ที่ supply กับ demand อย่างเดียวมันอยู่ที่สภาพคล่องด้วยหมายความว่าถ้าเราปลูกน้อยไม่มีพ่อค้าเข้ามารับชาวบ้านที่ปลูกอาจจะห้าไร่สิบไร่หรือพันสองพันต้นไม่มีใครเข้ามาซื้อแน่นอนเพราะว่ามันไม่คุ้มกับพ่อค้าทำงานยากขึ้น
โจทย์ใหญ่จึงเป็นการปลูกหมากในปริมาณมาก เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ ทีนี้ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรให้ต้นหมากอยู่รอดได้ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดและน้ำน้อยในบางช่วงของปี
ที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือค่อนข้างจะร้อนมากและแล้งมากในหน้าร้อน ช่วงแรกที่เราปลูกหมากถามว่าเราท้อไหม ท้อมากเลยนะคะ มันแล้งจนแบบต้นไม้มันเหลืองไปหมดเลยอะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราลงทุนไปอะสามหมื่นกว่าต้นสี่หมื่นต้นของเราเนี่ยมันจะตายหรือเปล่า
ปัญหาแรกเลยที่ผมคิดคือหน้าแล้งจะผ่านขอให้ไม่ตายอย่างเดียวก่อนส่วนหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดการตัวเองต้นไม้เขาจัดการตัวเองเพราะนั้นไอ้หน้าแล้งเนี่ยแหละสิ่งที่เราใช้ก็คือเราใช้ shading ของยางเนี่ยในการพรางแสงวิธีการแบบนี้มันไม่มีเขียนในตำราแน่นอนพลิกแพลงทุกอย่างในสิ่งที่เราคิดเอาได้ก็พูดตรงๆมั่วเอาโดยเหตุผลของมันเนี่ยเราคิดว่ามันพอจะถูกอ่ะมันก็จะเป็นวิธีคิดของนักเก็งกำไรนักลงทุนส่วนหนึ่งว่าจำกัดความเสี่ยงถ้ามันเลยมากเกินไปเราก็ไม่พร้อมรับความเสี่ยงเราก็จะตัดมันทิ้งไปแต่ถ้ามันพลาดพลาดให้มันอยู่ในวงแค่นี้พอ
เราคิดแบบคนงกเนาะเสียดายมากฟันต้นกล้วยทิ้งเพื่อในหน้าแล้งเพื่อที่จะเอาต้นกล้วยเนี้ยมอบความชื้นให้กับต้นหมาก
พื้นจะแห้งกรอบไปหมดเลยสิ่งที่เราทำคือเรื่องของเกษตรปราณีตที่เขาเรียกว่าห่มดินหาวัสดุอะไรวะที่มันจะพอในการใช้อะทั้งแปลงอะมันไม่มีสุดท้ายก็ไปจบที่ว่างั้นกูปลูกกล้วยให้หมดเลยแล้วพอหน้าแล้งปุ๊บตัดมันออกมาแล้วก็ไปห่มดินไว้ซะคนรอบตัวบอกว่ากล้วยน่าจะขายได้แต่ความเป็นจริงแล้วจุดประสงค์จริงๆของผมผมไม่ได้อยากขายกล้วยผมต้องการเอาต้นเขาเนี่ยมาช่วยในการผ่านหน้าแล้งไปให้ได้
แม้ว่าวิธีการพิเศษจะช่วยดูแลต้นหมากที่ลงทุนซื้อต้นกล้ามาจากภาคใต้ให้มีชีวิตรอดต่อไปได้ แต่อีกภารกิจที่สำคัญไม่แพ้กันครับ คือการทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ ให้เลิกสงสัย ระแวงว่าคนกรุงสองคนเขามาทำอะไรกันที่นี่ โดยเริ่มจากให้ความรู้ง่ายๆว่าไม่ได้มีแค่คนไทยโบราณเท่านั้นที่ชอบกินหมาก
คนจะมาทักเราตลอดโอ้ยปลูกเยอะขนาดนี้สมัยนี้ใครเขากินหมากกัน
จริงๆในเอเชียกลางเอเชียใต้เอเชียตะวันออกวัฒนธรรมเกี่ยวกับหมากทั้งหมดครับเราไม่เคยทราบเลยว่าคนบริโภคหมากปีปีหนึ่งเนี่ยหกร้อยถึงเจ็ดแปดร้อยล้านคนเนี่ยอยู่เลขอยู่ประมาณเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยถ้าเราไม่ปิดตาตัวเองเราจะเห็นว่าโลกมันเคลื่อนไปในทางไหนอะแค่อินเดียประเทศเดียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศอินเดียทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยตกประมาณสามร้อยกว่าล้านคนเนี่ยบริโภคหมากเป็นกิจวัตรประจำวันไม่รวมพม่าลองไปถามแรงงานที่เขามาทำงานในประเทศเราได้หมากเป็นชีวิตจิตใจของเขานะบังคลาเทศปากีสถานใช้หมากทั้งหมด รวมไปถึงจีนเวียดนามมณฑลใหญ่จีนคือหูหนานไหหนานเจ้อเจียงทั้งสามมณฑลนี้ใช้หมากเป็นชีวิตจิตใจหูหนานมณฑลเดียวการเก็บภาษีที่สูงที่สุดในหูหนานก็คืออุตสาหกรรมหมาก
ทำไมเราถึงต้องปลูกหมากเยอะขนาดนี้ เพราะว่ามันเอาไปทำอย่างอื่นได้ อุตสาหกรรมต่างๆต้องการใช้ มันเป็นพืชเศรษฐกิจ การทำสีฟอกหนัง การทำยาสีฟันหมากฝรั่ง คนจีนเขาไม่ได้กินเนื้อนะคะ เขากินเปลือกมัน เอาไปเคี้ยว กินเป็นขนมอะค่ะ
พวกนี้เราไม่รู้ว่าเราส่งออกมาไปประเทศสิงคโปร์เยอะมากเพื่อให้สิงคโปร์ส่งต่อไปจีน ส่งต่อไปอินเดียกลายเป็นคนปลูกที่ไม่รู้ว่าเราปลูกไปทำไม แต่ในขณะที่ประเทศที่เป็นโบรกเกอร์ระดับโลกรู้ว่าเอาไปทำอะไรต่อเวียดนามรู้แล้วเข้าไปจีนต่อ ลักษณะแบบนี้ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ก็ต้องยอมรับมันเกิดขึ้นแล้ว เราพึ่งใครไม่ได้นอกจากตัวเองข้อมูลข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตเราเป็นคนที่ต้องศึกษาหาความรู้เองไม่ใช่พึ่งภาครัฐให้มาสนับสนุน ไม่ได้หมายความว่าภาครัฐไม่ดีนะครับแต่ว่าเขามีเรื่องอื่นที่ต้องทำมากกว่าเรื่องพวกนี้เยอะมากถ้าเราไม่ดูแลตัวเองแล้วโอกาสมันจะไม่เปิดให้สำหรับเรา
สวนหมาก PJ จังหวัดเลย หนึ่งในสวนหมากที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
พื้นที่ประมาณสองร้อยห้าสิบไร่ตอนนี้ทั้งหมดนอกจากยางแล้วก็จะมีหมากประมาณสักเจ็ดสิบกว่าไร่ facility เรื่องน้ำสำคัญมากที่เหลือก็จะเป็น เรื่องของคนดูแลในสวนเราอะครับเฉลี่ยแล้วดูแลคนหนึ่งประมาณสักยี่สิบไร่ถึงยี่สิบห้าไร่ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาจะเวียนทำงานไปเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งเป็นโซนให้เขาจัดการไป
โดยคนงานส่วนใหญ่ก็คือชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง หรือพี่น้องชาวอีสานที่มีทักษะในการดูแลพืชผล อย่างน้อยในเรื่องนี้ก็เก่งกว่าเจ้าของสวน ซึ่งมีหน้าที่หลักในการจัดสรรเงินทุน บริหารจัดการ และหาลูกค้า
ยิ่งถ้าได้คนในชุมชนอยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ เห็นกันเขาจะเข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่ตรงนี้ เราไม่หนีเขาไปไหนนะ เขามีปัญหาเขาสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ทุกเรื่อง นี่คือการดูแลลูกน้องของเรา
คือเราไม่ได้มองว่าเราเป็นเจ้าของสวนนะครับผมมองตัวเองว่าเป็นคนจัดสรรผลประโยชน์ในพื้นที่มากกว่าทุกคนที่ทำงานให้เราทุกคนเป็นส่วนแบ่งกับเราทั้งหมดผลประกอบการแต่ละปีถ้าคิดออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยทุกคนมีส่วนได้เสียกับทั้งต้นหมากต้นยางทุกอย่างทั้งหมดในแปลงนี้ผมจ่ายรายวันด้วยจ่ายรายเดือนด้วย แล้วผมก็เป็นโบนัสพิเศษในการทำผลประโยชน์ร่วมกันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องมารับความเสี่ยงร่วมกับผมไม่ใช่นะผมเป็นคนรับความเสี่ยงคนเดียวคือผมก็ต้องพูดว่าผมเป็นนายทุนนะนะผมออกทุนให้พี่ที่เป็นคนทำงานก็ทำไปแล้วถึงเวลาแบ่งสรรผลประโยชน์กันให้ลงตัวให้เรียบร้อย
ให้คิดซะว่าที่นี่เป็นสวนของเขา ให้รักเหมือนที่เรารัก ดูแลต้นไม้ของเราให้ดี เหมือนเป็นแรงจูงใจด้วยนะคะ คุณได้ เราได้ เราแชร์กัน
คือแนวคิดของการแยกกันอยู่ผมว่ามันหมดไปแล้วครับในสังคมรุ่นใหม่การรวมกันอยู่มากกว่าที่มันจะทำให้มันยั่งยืนและไปด้วยกันข้างหน้าได้
ค่ะ
วันนี้ผมถามตัวเองเสมอว่าถ้าผมซื้อที่เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยลูกน้องผมมาได้อะไรด้วยไหมไม่ใช่ว่าผมคิดแต่ว่าผมซื้อมาแล้วผมครอบครองที่ดินได้เพิ่มขึ้นเท่านั้นมันไม่ใช่สาระสำคัญในชีวิตผมแล้วผมจะจัดสรรประโยชน์ตรงนั้นยังไงให้คนอื่นได้ผลประโยชน์ไปพร้อมกับผมมากกว่าที่ผมจะมีชื่อในโฉนดทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันนะไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ถ้าผมเอาเปรียบได้ไหมผมคิดว่าผมทำได้นะแต่ผมไม่ทำ พ่อกับแม่ผมสอนมาค่อนข้างดีในเรื่องพวกนี้ว่ามันควรจะเป็นสิ่งสุดท้ายจริงๆในเรื่องการเอาชีวิตรอด ผมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการแบบนั้นในการหาประโยชน์จากคนอื่นทุกคนมีความโลภเหมือนกันหมดผมก็มี แต่ว่าโลภยังไงที่เราจะควบคุมมันให้ได้ สังคมรับได้ชุมชนรับได้เราไม่ต้องหนีความจริงกันเท่านั้นเอง ผมมาที่นี่เพื่อสร้างงานสร้างชุมชนสร้างคนที่รักผม
ไม่ใช่คนดื้อทำอะไรแบบไม่คิด ไม่ใช่แค่อยากหาอะไรทำบนที่ดินที่พ่อแม่ซื้อไว้ให้ แต่ผลงานทั้งหมดนี้เกิดจากความตั้งใจ เล็งเห็นว่าหมากเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีศักยภาพสูง ปลูกและสร้างความมั่งคั่งบนผืนดินภาคอีสานได้ ขอเพียงแค่ลงมือจริงจัง ขับเคลื่อนทุกการกระทำด้วยความจริงใจ และยืนอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง
สมมุติว่าเราปิดตู้จากนคร มาส่งที่หนองคายหรือว่ามาลงแถวภาคกลางตอนบนเองเนี่ยแต่อย่างจากเราไม่ว่าจะออกไปหนองคายหรือไปทางภาคเหนือตอนล่างเองเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมีแต้มต่อในเรื่องของโลจิสติกค่อนข้างมากอย่างที่เราคุยกับพ่อค้าแม่ขายที่เริ่มเข้ามาติดต่อกับเราก็จะรู้เลยว่าเขาเออของน้องอยู่นี่เหรอใกล้นะโอ้สบายปกติพี่ไปซื้อยะลานู่น ไปซื้อนราธิวาสนู่น
จังหวัดหนองคายนะคะ เป็นหน้าด่านส่งของไปประเทศลาว เพื่อที่จะส่งต่อไปยังเวียดนาม ส่งต่อไปยังจีน ซึ่งอำเภอเอราวัณเนี่ยเราห่าง สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ ข้อได้เปรียบของเราใกล้ด่านสำหรับการส่งออก ไม่ว่าจะเป็นด่านทั้งมุกดาหารหรือนครพนมก็ใกล้กว่าเขาหมดค่ะ ถ้าเทียบกับว่าจะต้องขึ้นมาจากใต้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่อนาคตเราสามารถสร้างให้อำเภอเอราวัณเนี่ยจังหวัดเลยเป็นฮับในการปลูกหมากได้ ก็จะเป็นผลดีไม่ว่าจะกับชาวสวนเองเกษตรกรเอง พ่อค้าหรือผู้นำเข้า
สิ่งที่จะถัดมาคือว่าเมื่อเราเริ่มกลุยทางให้แล้วเนี่ยคนที่เดินตามหลังเรามาอย่างชุมชนที่เขาจะปลูกสามไร่ห้าไร่ที่เขาตามกำลังเขาเนี่ยเขาสามารถทำได้โดยง่ายเลยขอให้เป็นทางเลือกหนึ่งให้กับชุมชนได้เลือกเท่านั้นเองเลือกหรือไม่เลือกแล้วแต่ท่านขอให้มันรู้ว่าตรงเนี้ยสามารถทำได้นะทางไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนอันนี้ผมเดินมาแล้วทางมันง่ายขึ้นเยอะ แค่ของเราเองทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกร้อย ตันต่อปี ผมคิดว่าอุ้มผางครึ่งอำเภอ ที่จังหวัดตากทุกวันนี้พ่อค้าแม่ขายแย่งกันซื้อทั้งปี
ให้มันออกมาเถอะมีคนซื้อแน่ๆหมากพอมันออกปีที่หกปีที่เจ็ดเวลามันเริ่มติดลูกเข้าไปแล้วอะค่ะที่เหลือมันก็คือเงิน
คือสเปคเราสามารถทำได้ทุกสเปค ประเทศหนึ่งที่มีกำลังซื้อในเรื่องหมากมากที่สุดในโลกคืออินเดีย กำลังจะเป็นประเทศที่รวยขึ้นมันยิ่งส่งผลกับตลาดหมากให้มันดีมากขึ้นไปอีก
เรื่องสเปคอะโทรมาคุยกันได้เลยค่ะว่าต้องการหมากแบบไหนเราสามารถคัดเลือกหาให้ได้หรือคุณรู้แล้วว่าคุณเดือนนี้คุณจะเอาแบบนี้ล็อกไว้ก่อนได้ว่าฉันต้องการใช้หมากสเปคนี้นะขอก่อนได้ไหมคุยกันก่อนดูนะคะ
โทรมาคุยอย่างน้อยก็ยังดีขอเป็นตัวเลือกแล้วกันครับให้ทุกคนได้เลือกถ้าพี่รู้ปริมาณในสิ่งที่เราปลูกเนี่ยทุกคนจริงๆแห่กันมาอยู่แล้วแหละต่อคิวกันอยู่แล้วอ่ะ คือตลาดหมากเป็นแบบนั้นจริงๆนะเวลาที่หาของปิดตู้ไม่ได้เนี่ยแย่งกันซื้อตลอดเพราะนั้น ใครที่ทำการบ้านตั้งแต่ต้นฤดูเนี่ยเขาก็จะทำงานง่ายอยู่แล้วครับ พี่แค่เข้ามาดูเถอะพี่จะได้เห็นว่าเราพยายามทำให้เป็นมืออาชีพที่สุด ทุกคนมีส่วนได้เสียที่เป็นมืออาชีพมากๆจริงๆ
ตอนนี้ก็กลายมาเป็นคนพื้นที่นี้เป็นคนเอราวัณจังหวัดเลย เราก็อยากให้ทุกคนน่ะมีงานลองดูว่ามันมีพืชชนิดนี้อยู่ที่จะสามารถ สร้างมูลค่าให้คุณได้ในอนาคตสิ่งที่มันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับเขาสร้างรายได้ให้กับเขาเป็นชิ้นเป็นอันยิ่งเศรษฐกิจที่นี่ดีชุมชนเราก็จะดีขึ้นสร้างความเจริญในชุมชนของเราเวลาทุกคนมาอยู่ทุกคนก็แฮปปี้